สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีผลงานของนักเตะไทยในลีกญี่ปุ่นมาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นของทีมซัปโปโร หลังเกมลูวานคัพที่สุภโชคสารชาติ ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง และสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อทำได้ถึง 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ช่วยซัปโปโรคว้าชัยเหนือซากัน โทสึไปได้แบบขาดลอย 4-1 ซึ่งจากฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจของเขาในเกมนี้แฟนบอลที่นั่นจะพูดถึงนักเตะไทยของเราอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนบอลคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงเขาว่า สุภโชคนั้นคือผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงเล่น แต่เมื่อเขาได้รับมัน เขาก็มักที่จะฝากผลงานที่ดีเอาไว้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงการทำได้ถึง 2 ประตูของเขาในแมตช์นี้ว่า ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณสามารถทำมันได้ สุภโชคคุง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาชื่นชมถึงจังหวะจบสกอร์ของเขาต่อไปด้วยว่า มันเยี่ยมเลยที่สุภโชคนั้นมีความ aggressive ในการยิงประตู ในขณะที่คนต่อมาก็มีความรู้สึกถึงการจบสกอร์ของเขาว่า การยิงของสุภโชคมันมี timing ที่ยอดเยี่ยม เขานั้นน่าทึ่ง ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ชื่นชมว่า ประตูของสุภโชคมันมาจากเทคนิคที่มาก ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ประตูของสุภโชคนั้นดีเลย ฉันต้องการให้เขาได้เล่นมากกว่านี้ในลีก เพราะว่าเขานั้นดีกว่าทูสิตมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาเรียกร้องด้วยว่า สุภโชคนั้นเล่นได้ดีมาก ฉันต้องการให้เขาได้ลงเล่นในเกมลีก ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า 2 ประตูของสุภโชคนั้นยอดเยี่ยม ใช้เขาให้มากขึ้นในลีกเถอะ ซึ่งจากตรงนี้แฟนซัปโปโรคนต่อมาก็ได้มองว่า ถ้าเช็คนั้นคุ้นเคยกับบรรยากาศมากขึ้น เขาจะต้องอยู่ใน line-up ตัวจริงอย่างแน่นอน ส่วนคนต่อมาก็มองถึงการเป็นตัวจริงในลีกของสุภโชคนี้ว่า คนไทยก็น่าจะต้องใส่แรงกดดันกับมิชาเพื่อที่จะใส่สุภโชคลงเล่นในเกมมากกว่านี้ ซึ่งแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ต่อไปว่า พูดตรงๆนะ ด้วยผลงานแบบนี้เนี่ย เช็คนั้นไม่ได้ด้อยกว่าอาโอกิเลยในตอนนี้ ส่วนคนต่อมาก็มองถึงแข้งไทยของเราด้วยว่า สุภโชคนั้นได้ถูกประเมินเอาไว้ต่ำเกินไป เขาเนี่ยโคตรดีเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์ไปในเชิงชื่นชมถึงทัศนคติในการเล่นของสุภโชคว่า เช็คเนี่ยมักที่จะมีการหันหัวแล้วก็มองไปรอบๆอยู่เสมอ มันเป็นเรื่องที่ดู basic แต่ว่ามันยอดเยี่ยมเลย ส่วนคนต่อมานี้ได้มาแสดงมุมมองถึงความสำคัญของนักเตะไทยของเราที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงท้ายเกมว่า เมื่อเช็คนั้นหายไป ความลื่นไหลของเกมมันก็แย่ ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมถึงจังหวะการจบสกอร์ของเขาในเกมนี้ว่า สุภโชค ฉันคิดว่าคุณคือเดลปิเอโร ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกหลังจากที่ได้เห็นผลงานของเขาในแมตช์นี้ว่า สุภโชคนั้นทำงานได้ดีมาก คุณคือทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าของประเทศไทยอย่างแน่นอน ในขณะที่คนต่อมาก็มองผลงานของเขาต่อไปด้วยว่า สุภโชค คุณนั้นดูเหมือนกับชนะเป็นพิเศษเลยในวันนี้ ซึ่งคล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองถึงการเล่นของเขาด้วยว่า เช็คนั้นสามารถทำได้ 2 ประตู และเมื่อเขาลงมาเล่นตรงมิดฟิลด์การหมุนเวียนของบอลของซัปโปโรมันก็มีความคงเส้นคงวา มันเหมือนยังกับดูชนะเล่นในสมัยก่อน ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยการเรียกร้องว่า ฉันต้องการที่จะได้เห็นเช็คเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีก มิชาได้โปรดให้เขาเป็นตัวเลือกแรกด้วย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวด้วยความเชื่อมั่นถึงตัวนักเตะไทยของเราด้วยว่า ฉันต้องการเห็นคุณได้ถูกใช้งานเป็นผู้เล่นชุดแรกในเกมลีกด้วย คุณจะยังคงสามารถทำมันได้เช่นกัน ส่วนคนต่อมาก็มาคอมเมนต์ถึงเขาที่มีผลงานที่ดีในแมตช์นี้ว่า ในวันนี้สุภโชคนั้นเล่นได้ยอดเยี่ยมที่สุดนับตั้งแต่ย้ายเข้ามาที่ซัปโปโรเลย เขามีการเล่นด้วยความเชื่อมั่น ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า สุภโชคเนี่ยดูเหมือนจะได้ความเชื่อมั่นกลับคืนมาแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็แสดงมุมมองไปถึงปัจจัยเบื้องหลังที่ส่งผลให้สุภโชคนั้นทำผลงานได้ดีในแมตช์นี้ว่า ครอบครัวของคุณมาเยือนที่ซัปโปโรด้วยใช่หรือไม่ ฉันยินดีที่คุณสามารถทำประตูต่อหน้าพวกเขา ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวด้วยว่า ในแมตช์นี้ฉันได้เข้าใจถึงพลังของครอบครัวที่มันยอดเยี่ยม นับตั้งแต่เริ่มต้นปีมาเช็คยังไม่สามารถเล่นได้ยอดเยี่ยมได้อย่างนี้เลย คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมแบบติดตลกหลังจากที่สุภโชคนั้นสามารถทำผลงานได้ดีในวันที่มีคนในครอบครัวมานั่งชมเกมอยู่ในซัปโปโรโดมว่า ฉันชอบสุภโชค คุณพ่อ คุณแม่ คุณลุง คุณป้า ช่วยมาอยู่ในญี่ปุ่นตลอดไปเลยเถอะ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาเรียกร้องว่า พ่อแม่ของเช็คได้โปรดซื้อบ้านอยู่ในซัปโปโรเถอะ แล้วก็มาดูเกมในทุกๆเกมเลย ในขณะที่คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ในเชิงขำขันไปอีกด้วยว่า เราควรที่จะต้องรวบรวมเงินบริจาคกันแล้วล่ะ เพื่อที่ครอบครัวของสุภโชคนั้นจะได้สามารถมาอาศัยอยู่ในซัปโปโรกัน ครับนั่นก็เป็นมุมมองหลังเกมส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นของทีมคอนซาโดเลซัปโปโรที่มีต่อผลงานอันโดดเด่นของสุภโชคสารชาติของเราที่ยิงเบิ้ล2ลูกพาทีมถล่มโทสึในแมตช์นี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเจ้าเช็คแล้วอีกหนึ่งแข้งไทยของเราอย่างเจชนาธิปสงกระสินก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับฟรอนตาเล่ในเกมที่เปิดบ้านถล่มชิมิสึไป 6-0 ด้วย แต่ว่าน่าเสียดายที่เขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกม ซึ่งก็หวังว่าเจ้าตัวจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก และก็สามารถกลับมาลงสนามได้ในเร็ววันนี้นะครับ และทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้นำมาฝากกันในคลิปนี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลหน้าตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ